ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายเจมส์ขอพูดตรงๆถึงคนบริหารประเทศชาวเน็ตไลก์สนั่น เรียกว่ากำลังระอุเลยนะคะกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาตอนนี้ ซึ่งมีหลายฝ่ายที่ออกมาแสดงความเห็นผ่านทางโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก และล่าสุดทนายเจมส์ทนายความชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ทนายเจมส์เผยว่า ใครมารุกล้ำแผ่นดินไทย แค่ตารางนิ้วเดียว ถ้าเป็นยุคลุงตู่โดนยิงแสกหน้าไปแล้ว บริหารประเทศยังไงทำให้คนคิดถึงลุงตู่ พร้อมทั้งยังระบุอีกว่าโคตรอ่อน แข็งๆหน่อยดิ ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด ร้องอยู่ทุกวันไม่จำบ้างหรือไง ทนายเจมส์ขอพูดตรงๆถึงคนบริหารประเทศชาวเน็ตกดไลค์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ